อ๋อสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ทำ อะไรอยู่ครับผมเนี่ย
ตอนนี้กำลังลับมีดอยู่ครับ
ไม่ทราบว่าลับแล้วคมไหมครับมีดคุณพี่
รับรองความคมครับ
คุณพี่ รับมากี่ปีแล้วครับผม
รับมาประมาณ4 ปีกว่าๆแล้วครับ
อ๋อ
ร่ำเรียนวิชาจากคุณพ่อครับ
ครับผม คุณพ่อชื่ออะไรครับผม
คุณพ่อชื่อนายสมพงษ์หฤทัยถาวรครับเป็น
อ๋ อ
ช่างลับมีดอันดับหนึ่งของ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
หมายถึงว่าแต่บ้านคุณพี่อยู่ที่ไหนครับผม
บ้านผมอยู่บ้านสวายจูตำบลตะเบาอำเภอปราสาทครับ
อ๋อ คือถ้าจะดูทรงผมแล้วคุณพี่ก็มี อายุการลับมีดมานานแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าไม่ทราบว่าขั้นตอนการลับมีดตอนแรกนี่ ต้องทำยังไงบ้างครับคุณพี่
ขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำความสะอาดมีดนะฮะ
ครับครับ
ทำความสะอาดมีดให้เรียบร้อยเนาะ ว่ามีดเนี่ย มันผ่านการใช้งานบางทีมันเขอะน้ำมันเขอะ ไขมันต่างๆนะ
ครับผม
เราต้องทำความสะอาดมีดให้เรียบร้อย
อืมครับครับ
หลังจากนั้น นะครับเราก็ นำหินขึ้นมานะครับหินที่เราใช้สมมุติว่า
ครับผม ครับ
นี่คือ
อืม
มีดที่เราลับเนี่ย
ครับผม
เป็นมีดสแตนเลส
ครับผม
หินที่เราใช้คือหินตัวนี้ฮะ
ครับผม
เขาเรียกว่า rough stone
อ๋อ
นะฮะ หินตัวนี้เนี่ยหาซื้อนะครับตามท้องตลาดทั่วไปไม่ได้
อืม ครับครับ
ครับผมเพราะเป็นหินนำเข้า
อืม
จากประเทศเยอรมัน
ครับผมก็คือนี่คือต้องเป็นหินที่สั่งพิเศษเนาะคุณพี่
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็
อืม
หินจะเป็นลักษณะหินสีขาวแบบนี้
ครับผม
นะครับ
ครับแต่คือ
ก็คือหิน
ถ้ามีคนที่อยากจะ ถืออาชีพนี้ได้เป็นอาชีพที่ว่ามั่นคงดีไหมครับตัวนี้
จัดว่ารายได้ดีครับ
กัน ครับ
รายได้ดี
วัน หนึ่งถ้าเฉลี่ยแล้วคุณพี่ได้วันละเท่าไหร่ครับผม
ตกประมาณ700 ถึง 800-900 บาทนะฮะ
ครับแล้ว
ครับผมว่าขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเหนื่อยหรือ เหนื่อยมากเกินไปก็บางทีก็เอาแค่เล็กๆน้อยๆครับอยู่ประมาณ 700-800
ครับครับ อ่ะ งั้นขอให้คุณพี่ลองสาธิตการลับมีดเอาแบบที่ ได้วิชาความรู้ในการลับเพื่อจะไปต่อยอด
ครับผม
ทำอาชีพเป็นของตัวเอง เล็กๆน้อยๆนะครับขอเชิญคุณพี่ลองลับดูหน่อยนะครับ
<laughs> ก็
อ่า
วิธีการลับนะฮะ
ครับการดูการจับมือเนาะ
วิธีการลับเนี่ยเรา
อืม
ให้ ให้ตั้งองศามีดนะครับตั้งองศามีดสมมุติว่าเป็นมีดสแตนเลสเนาะ
ครับครับ อืม
หรือว่ามีดอย่างอื่นก็ตามแต่ มีดสแตนเลสเนี่ยให้เราตั้งองศามีดไว้ที่ปลายนิ้วมือปลายนิ้วมือจะอยู่ที่ประมาณ10องศาถึง15องศา
ครับ
ครับผมเมื่อเราตั้งองศามีดไว้แล้วนะครับเวลาเรากดนะครับกดเดินหน้า
อืม
ถอยหลังห้ามกด
ครับ
กดเดินหน้าถอยหลังห้ามกด
อืม
กดเดินหน้าถอยหลังห้ามกดกดเดินหน้าถอยหลังห้ามกด
ตัวนี้ใช้ประมาณกี่รอบครับคุณพี่
ถูไปเรื่อยๆฮะถูไปเรื่อยๆ
อืม
จนกว่ามันจะถึงหน้ามีดนะครับ
อืม ครับแล้วเราต้องสัมผัสมือดูด้วยไหมครับ
ให้เราดูนะฮะว่าตรงใบคมนะฮะตรงใบคมนะครับตรงใบคมเนี่ยมันจะถึง
ครับ
ความ ไอ้ที่เราถูไปเนี่ยมันจะถึงขอบกัน
อืม
ตรงนี้
ครับผม
นะครับถึงขอบกัน
อนุญาตแบบนี้
ครับถึงขอบกันหน้าคมเนี่ยมันจะไล่มาถึงคม
ครับ
ถึงคมซึ่งกันและกัน
ครับ
สมมุติว่าหน้าคมเราถึงคมแล้ว
อืม
เนี่ย สมมุติว่าเราถูไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ถูไปเรื่อยๆ15 องศา10 องศา 15 องศาไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับอืม ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
การถูคมนะครับขึ้นนะครับอันนี้ใช้
ครับ อืมอันนี้ขั้นตอนแรกนะครับ
ครับการขึ้นหินหยาบนะครับ
ครับ
ถูไปเรื่อยๆ
อืมโดยใช้หินของยี่ห้ออะไรนะครับตัวนี้ตะกี้
นะครับ รับโซนเป็นถ้าภาษา บ้านเราเขาเรียกว่าหินทราย
ครับ
หินทราย
ถ้าสนใจก็สั่งคุณพี่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ครับอันนี้ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองครับขออย่าดูต่อไป
ขั้นตอนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งฮะ
ครับครับ
ครับ นิดหนึ่ง มีดด้ามหนึ่งจะใช้ประมาณ15 นาที
อืม อ๋อ
ในการลับนะครับ
อย่างลักษณะมีดตัวนี้คุณพี่คิดราคาเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
มีดสแตนเลสคิดราคา10 บาทครับ
ครับผมโอ้เป็นราคาถูกเนาะ
ครับผมมีด
ก็ดีว่าต้องมารับตัวเองเดี๋ยวก็มีดบงมีดบาทนะครับตามแม่ค้า
ครับ บางทีลับหายคมด้วยซ้ำ
ครับผม
ครับ
สมมติผมอยู่ต่างจังหวัดนี่อยากจะให้คุณพี่รับมีดให้จะส่งทางไปรษณีย์ได้ไหมครับผม
ได้เลยครับส่ง
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
บ้านเลขที่ 64/1 หมู่ 16 ตำบลตะเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
เบอร์โทร 0933439823 เพจนะครับบริการลับมีดนะครับ เพจบริการลับมีดนะครับในนั้นจะมีแจ้ง
อืม
ที่อยู่ที่ส่งมาติดต่อได้นะครับ
ครับ อืมมีทั้ง Facebook ทั้งไลน์ใช่ไหมครับคุณพี่
ทาง Facebook นะครับ ก็ Facebook ชื่อเพจบริการลับมีดนะครับแล้วก็
ครับผม
เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับสมพรหฤทัยถาวรนะครับ
ครับครับผม
แล้วก็ ทางไลน์นะครับเบอร์โทรกดเข้า add ไลน์ได้เลยนะครับ
ครับครับ
093นะครับ 0933439823 ครับ
ครับครับแล้วเรามาดูขั้นตอนการลับมีดตัวนี้ครับ ขั้นตอนแรกนี่เรายังรับ
ยังไม่เสร็จ
หิน หินตัวนี้เรายังรับ
ยัง
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ
ด้วย
รับ
ไอหินตัวนี้เนี่ยเราขึ้นอยู่กับความหนาของใบมีด
หิน อ๋อ
ครับผมขึ้นอยู่กับความหนาของใบมีด
ครับครับต้องรับด้วยแล้วสัมผัสไปเรื่อยๆนะครับสัมผัสดูความคมเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ครับแล้วต้องมีน้ำยงน้ำยาอะไรมาเพื่อที่จะรับไหมครับผม
น้ำยาที่ใช้ก็คือน้ำสันไลก็พอ
อ๋อไม่ต้องใช้ ผสมอย่างอื่นเนาะใช้ซันไล
สันไล
ครับครับ
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าขั้นตอน ก็คมได้แล้วใช่ไหมครับที่จะรับขั้นตอนขั้นที่สองต่อไป
ความคมมาเริ่มแล้ว เริ่มมีแล้ว
ครับ
ตอนนี้กำลังจะได้แล้ว
ครับ
ครับ
ครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับตัวนี้เป็นของที่สืบทอดมาจาก
หิน คุณพ่อครับ
คุณพ่อนะครับ
คุณพ่อเป็นคนริเริ่มอาชีพนะครับอาชีพลับมีดนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยน
เปลี่ยนหิน
หินครับไอ
ครับผม้
หินนี่เป็นหิน
หินพิเศษ
ยี่ห้ออะไรครับผมหินพิเศษนะครับ
ครับผม ยี่ห้อ King Eagle ฮะ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นหินที่ลับมีดโดยเฉพาะหรือว่า
ใช้เป็นหินลับมีดที่ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
หินไอตัว King Eagle เนี่ยเป็นตัวที่ใช้นะครับ
อืม
หินจะมีสองด้านนะครับ
ครับผม
ด้านแรกจะเป็นฝั่งหยาบนะครับฝั่งนี้คือที่ผมกำลังใช้อยู่
อืม อืม ครับ
นะครับด้านที่สองคือฝั่งละเอียด
ครับครับ
นะครับหินนะครับการใช้หินนะครับฝั่งหยาบ
ครับ
เวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยเขาจะมีขายอยู่ที่เดียวนะครับร้านที่
ครับ ครับ
โกบอนเฮาส์นะครับ
อืม ครับครับ
เราจะต้อง
อืม
ไปเลือกเอาหินที่เวลาเราขูดมือเนี่ยต้องหยาบ
อ๋อเทคนิคง่ายๆคือเจ้ากุลมือต้องหยาบครับ
เหมือนจะ ขูดมือ หยาบแล้วก็เหมือนจะกัดมือ
อืม อืม
จะบาดมือเลย
จะทำให้การลับมีดของเรามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเนาะครับ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่า
อืม
ฝั่งละเอียด
อืม
มันก็ต้องหยาบ
ครับครับ
มันจะคม
ครับ
ฝั่งละเอียดมันจะคมนะครับ
อื ม
เวลาเราเลือกนะครับเราเลือกเสร็จเนี่ยเราก็ซื้อมันจะมีแผ่นยางรองให้นะครับหนึ่ง
ครับครับ
ก้อนเหมือนกัน นะครับ
อ๋อครับครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับตัวนี้
ทีนี้ เว ลาเรารับนะครับหลังจากรับสโตนมาแล้วนะครับเราก็มาขึ้นรับใบคมนะครับอย่างนี้
อืมรับครับ ครับ นะ ตัวนี้ต้องมีองศาไหมครับการรับ
นะครับ 15 องศาตลอดครับ
ครับเหมือนที่เรารับ หินตอนแรกนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ขึ้น15 องศาไปเรื่อยๆครับ
ครับครับ ตัวนี้เป็น เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าการ
ทำมาหากิน
ทำอาชีพที่ว่าไม่ต้องลงทุนมากนะครับ ก็
ก็
ใช้ความสามารถส่วนตัวก็ได้พลังงานร่างกายก็แข็งแรงด้วยนะครับออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายในตัวฮะจากเดิมนี่ครับ
ครับ
ผมป่วยนะครับ
ครับ
ป่วยเป็นโรคหัวใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ มีอาการ
อืม
อ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยล้าบ่อย
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากใช้ทำอาชีพนี้
ก็ ครับ
ออกจากงานประจำมา
ก็รู้สึกแข็งแรงกว่าเก่าเนาะ
แข็งแรงกว่าเก่านะครับไม่เคยเดินเข้าโรงพยาบาลเลยฮะ
ครับครับ ครับครับอันนี้คือจะว่าไปก็ นี่ได้หรือยังครับมีดความคมตัวนี้
ความคมได้แล้วในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งแต่การลับมีดกับผมเนี่ย
อ่า ครับ
ผมถ้าไม่คมจริงผมไม่วางมือฮะ
ครับผมแล้วจะพิสูจน์ได้ยังไงว่ามีดของเราได้รับได้ที่แล้วจะพิสูจน์กับอะไรดีครับผม
วิธีการนะฮะ
ครับผม
พ่อผมสอนไว้
ครับ
นะครับดูนะฮะ อันเนี้ย
วันนี้มันอันตรายนะครับผมเนี่ย
ไม่อันตราย สำหรับคนที่ชำนาญ
ครับครับ
ครับ เนี่ยอันเนี้ยยัง
อ๋อ โอ้โหเล่นกับต้องเอาเล็บมือมาลองเลยครับเนี่ยคือช่างนี่มาตรฐานอยู่นะครับผม
ถ้าเข้าจึ๊ก
ครับ
เข้าจึ๊กเนี่ย แสดงว่าได้แล้ว หรือบางคนเขาจะโกนขนหน้าแข้ง
ครับ
ขนหน้าแข้งขนแขน
คือ ถ้าจะใช้เป็นสิ่งของอย่างอื่นได้ไหมครับจะใช้เป็นใบหญ้าหรือใช้เป็นกระดาษได้ไหมครับ
ใบหญ้าได้กระดาษได้
อ่า
ใบหญ้าได้เงี้ยใบหญ้าก็ดี
อ่า
นะครับรูดผ่านใบหญ้าเลยก็ได้
ครับครับ ครับ
นะ
อืม
ก็จะได้ไม่หวาดเสียว
ครับ
บางคนบอกโอ้ยหวาดเสียวเองเลย
ครับ
แต่นี่
อืม
นะฮะ การที่เรารับคมเนี่ยเราต้องรับทั้งสองฝั่งนะครับขึ้นเนี่ยเห็นนะ ซ้ายและขวา เดินหน้า15องศาเดินหน้าตลอด หน้ากด หลังถอยหลังไม่กดหน้ากดถอยหลังไม่กด เดินให้สุดปลายหิน สังเกตว่าหินที่ใช้เนี่ยจะไม่โค้ง นะครับเดินให้สุดปลายหิน
ครับ
เราต้องเดินให้สุดปลายหินเนี่ยลักษณะแบบนี้ การลับมีดนะครับมีข้อเทคนิคหนึ่งอย่างที่จะแนะนำในการลับนะครับ
ครับ
ห้าม อันนี้คือการปาดลบ หน้าคมห้ามทำแบบนี้โดยเด็ดขาด ถ้าเห็นคนไปเลินหา รับจ้างลับมีดนะครับแล้วไปทำแบบเนี้ย หรือไปทำแบบเนี้ย คุณให้เขาหยุดทันทีแล้วคุณห้ามจ้างเขา
ครับมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับเมื่อรับอย่างนั้น
รับอย่างนี้ ก็เหมือนกับเราไปลบคม
อ๋อ
มีดคมอยู่หายหมดครับ
ครับครับ ครับผม คือถ้าอยากให้ได้ความคมก็ต้องหาช่างผู้ชำนาญการโด
ก็เดินแบบนี้ ใช่
ยตรงเลยนะครับตัวนี้
ครับ
อืม
เราต้องเดินหน้าอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่าใบคมมันจะถึงกัน
ครับครับ ครับครับ ครับ
โดยและคมและก็อยู่นานด้วย
ครับ ครับผมครับ
คมได้นานนะครับ
ครับ
ปานมีดโกนนะครับ
ครับ ครับ
มีดโกนเรียกพี่
ครับ
ครับผม
ครับ ตอนนี้
คุณอยากโกนหนวดไหมครับถ้าคนสัมภาษณ์นี่อยากโกนหนวดไหมฮะ
ได้ ตอนนี้ ไม่ครับตอนนี้ ความคมได้หรือยังครับผมตอนนี้ดูไประยะเวลา ทดสอบดูหน่อยได้ไหมครับตัวนี้
อีกประมาณ10 นาทีอีก5 นาที
ครับผมครับ คือ ต้องอันนี้ต้องเร่งความเร็วไหมครับหรือว่าใช้ความเร็วสม
ห้ามเร่งความเร็วเด็ดขาด
ครับ
คุณต้องถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆจ
ถูไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็
นได้ระยะของมัน
ครับครับก็ต้องเอามือสัมผัสเรื่อยๆไหมครับตอนนี้
หิน ใบมีดมันจะร้อนขึ้นมาเอง
ครับครับผม
อันนี้ผมเท
อืม
ไอ้น้ำซันไลต์เอาไว้มันจะดูขาวๆหน่อย
ครับผม ครับ ลอง นี่ ก็ต้องเช็คดูความคมก่อนนะครับ
นี่ได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้วเนาะได้ลองมี
อันนี้ได้แล้ว
จะลองดูกับ
เสร็จฝั่งหยาบ
ครับผม
คุณต้องมาเล่นฝั่งละเอียด
อ๋อครับผม
คราวนี้เล่นฝั่งละเอียดงานมันจะเรียกว่าเก็บคม
ครับผม
ครับผมเก็บคมเพื่อให้คมความคมอยู่นานคุณต้องมาเดิน
อืม
หน้ามีด15 องศาอย่างเงี้ย
ครับผม
เดินหน้ามีดอยู่อย่างเงี้ย
ตัวนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับผม
ประมาณฮะ3 นาทีฮะ
อ๋อ3 นาทีก็ถือว่าเป็นงานเสร็จสิ้นเนาะการลับมีด
ใช่ เดินหน้ามีดอย่างนี้
ของคุณพี่สมพรหฤทัยถาวรใช่ไหมครับผม
ครับเนี่ยประมาณนี้
ครับ ถ้ามีคนอยากจะศึกษาหรือมาหัดเรียนลับมีดกับคุณพี่นี่สะดวกไหมครับ
สะดวกครับแล้วก็ จะขอแนะนำว่า
อ๋อ
กระต่ายลับมีดนะฮะคุณต้องสร้างกระต่ายขึ้นมา
ครับผม ครับผม
กระต่ายลับมีดเนี่ยจะเป็นรูปร่างแบบนี้ โดยคุณต้อง สร้างกระต่ายขึ้นมาเพื่อลับมีดนะครับโต๊ะให้แข็งแรงนะครับ
ครับครับครับ
โต๊ะทำโต๊ะให้แข็ง
ครับครับครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ดูว่าความคมแล้วน่าจะได้เลยไหมครับเนี่ยตัวนี้
ได้แล้วครับได้แล้วแต่เราต้องเก็บคมให้ดี
อ่า ครับครับ
นะครับเก็บคมให้ดีเวลาลับมีดเนี่ย เวลาช่วงเก็บคมเนี่ยเราต้องเดินเนี่ยหน้าต
ครับผมครับ
รงเนี่ยตั้งฉากกับหิน
ครับครับ
ตั้งฉากกับหินเดินหน้าตรงอย่างเงี้ย
ครับผม
ตลอดแนว เนี่ย เดินให้สุดปลายให้สุด
ครับ ตัวนี้เป็นอาชีพ ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตัวนี้ ลงทุนน้อยแต่ก็ประกอบอาชีพได้
เป็นรายได้เสริม
เป็น รายได้เสริมดีเหมือนกันนะครับตัวนี้
วิธีสังเกตว่ามีดคมหรือไม่คมนะฮะ
ครับ ครับ
หนึ่งอย่างที่ผมจะให้ดูนะครับคุณเคยเห็นมีดซามูไรญี่ปุ่นเวลาโดนน้ำไหมฮะ
ครับผม ครับผม
นี่ วิธีสังเกตมันจะไม่จับน้ำ
ครับผม
ถ้าช่วงไหนยังไม่คมช่วงนั้นจะไม่จับน้ำ
ครับผม
เอ้ยช่วงไหนไม่คม จะจับน้ำยังจับน้ำอยู่
ครับผม
แต่ถ้าช่วงไหนไม่ มันคมแล้ว มันก็จะไม่จับน้ำ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่เสร็จ อย่างที่เห็น
ครับ
เดินหน้าน้ำอ่ะมันก็จะเล่นนานหน่อยเขาเรียกว่าภาษา บ้านกินบ้านผมพ่อผมสอนว่าลิงมุตึ เล่นหน้าน้ำ สอนเอาไว้นะครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ๋อต้องมีวนด้วยนะครับนี่
ตอน ตรงนี้มีวน
ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับมีวนด้วย
คือนี่คือการวนนะครับวนหน้ามีดวนให้มีดเนี่ย
ครับผมครับ อืม
มันได้เล่นนะครับเล่นเก็บคมนะครับเก็บคมตรงไหนใบหน้าของ
ครับผม ครับครับผม
ใบหน้าคมเนี่ย นะครับอันนี้คมเห็นนะหน้าไม่จับน้ำนะครับ
ครับผม ครับผม
เสร็จ
อาจจะลองทดสอบดูหน่อยได้ไหมครับว่าความคมเนี่ยจะลองกับใบหญ้าได้ไหมครับหรือยังไงหรือ
ใบหญ้าได้
ใช้กับกระดาษตัวไหนได้หรือเปล่าครับตัวนี้
ใบหญ้าก็ได้ฮะ
ลองดูหน่อยครับดูความคมนะครับ
แค่เราสัมผัสเราก็รู้แล้ว
ครับมาลองดูครับ ถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมตะกี้
ด้ามละ10 บาทสำหรับการรับนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นมีดลักษณะแบบนี้รับด้ามละ15
ครับผม
บาท
ครับผม
แต่ถ้าเป็นอีโต้นะครับ มีดละ20 บาทครับ
ครับผมครับไอคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับดูไปก็ถือว่าการลับมีดของตัวนี้ก็ มีความคมได้ที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
โกนหนวดไหมครับ
ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
10 บาทครับ
ครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับขอบัคุณพี่สมพรมากนะครับผม
คร บสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ